สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้าจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศอึมครึมนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันเสาร์นะคะ วันนี้อยู่ที่เดิมค่ะ ที่บ้านคุณผู้ชายนะคะ บรรยากาศอึมครึมมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ เศร้าสร้อยเหงาหงอยมากเลยนะคะ หมอกลงนะคะเนี่ย เมื่อเช้าหนากว่านี้นะคะ หมอก ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วนะคะ หมอกเพิ่งเริ่มจางนะคะ เลย มาถ่ายทำคลิปลงในช่อง YouTube นะคะ เตือนความทรงจำนะคะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อยู่ที่เดิมอยู่ที่ Sweden นะคะ หมอกเพิ่งจางไปนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ปกติหมอกจะหนามากเลยนะคะ เมื่อคืนก็ โชคดีที่ไม่มีหมอกนะคะ ตอนวันพฤหัส เลิกงาน สี่ห้าทุ่มหมอกหนามากเลยค่ะ ปกติเคยขับรถความเร็วที่ เจ็ดสิบแปดสิบ ต้อง ลดลงเหลือความเร็วที่ สี่สิบห้าสิบ นะคะ เพราะว่าหมอกหนามาก ขับรถช่วงกลางคืนอันตรายก็กลัวสัตว์ ป่าพวกกวางพวกกระต่ายวิ่งตัด หน้ารถนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ หมอกเริ่มจางแล้วนะคะ เมื่อเช้าหมอกหนามากเลยไม่ได้ออกมานะคะ เนี่ยฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เริ่มร่วงหมดแล้วนะคะ แดดก็ จางๆออกมานิดเดียวนะคะ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ สิบองศากว่าๆนะคะ เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็อากาศ หนาวหนาวลมหนาวลมโชยนะคะ ก็ทำให้ชีวิตในต่างแดนเงียบเหงาลงไปอีกนะคะ มันไม่ได้สดชื่นตลอดเหมือนอยู่ที่เมืองไทยเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ชีวิต ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ ยิ่งทำให้เราเหงาไปใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านต่อค่ะ รถคันน้อยรถประจำตำแหน่งนะคะ เดินทางไปไหนไกลๆก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ เกียร์พิคันโตนะคะ รถเกียร์ รถยี่ห้อเกียร์พิคันโตนะคะ มาหลังบ้านค่ะ ยังไม่ได้ปลูกดอกไม้เลยนะคะเพราะว่า บรรยากาศไม่เป็นใจแดดไม่เคยมีเลยนะคะมีแต่ฝนตก ก็บรรยากาศอึมครึมหมอกลงนะคะ ก็เลยดอกไม้ก็ยังไม่ได้เอาออกนะคะเหี่ยวเฉาหมดแล้วค่ะ ดอกไม้ช่วงฤดูร้อนนะคะยังไม่ได้ หาดอกไม้มาเสริม ดอกไม้ฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงนะคะต้องซื้อ มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยมาแล้วนะคะ บ้านพักตากอากาศเพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยมาแล้ว แฟนก็ไปซื้อ ดินมาไว้ให้นะคะ ดินปลูกผักว่าจะเอา ดินเก่าๆฝั่งนี้ออกก็สิบสามปีแล้วค่ะ จะเอาทิ้งแล้วค่ะ ต้นผักชีนะคะ ออกดอกสะพรั่ง บรรยากาศวันนี้แดดเริ่มมาแล้วค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ งานสวนก็ทำไม่เสร็จนะคะปีนี้ ไม่ได้ตัดแต่งต้นไม้ทุกต้นนะคะเพราะว่าเหนื่อยล้าจากการทำงาน นี่แหละค่ะรอบบ้าน ชีวิตในต่างแดนไม่รู้จะไปไหนนะคะ ไม่ได้ทำงานแล้วมันธรรมดาก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็ หยุดเสาร์อาทิตย์ก็อยากพักผ่อนอยู่บ้านค่ะมันไม่มีที่ไปด้วยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวก็ไม่ได้มีมากมายเหมือนบ้านเราเพราะว่า ถ้ามีก็จะอยู่ไกลๆนะคะ มันก็ไม่ได้น่าเที่ยวค่ะเคยไปครั้งหนึ่งสองครั้งก็มีแต่ที่เดิมๆก็ไม่อยากไปอีกแล้วค่ะ ใช้ชีวิตธรรมดาปกติไปนะคะสู้ กันไปชีวิตในต่างแดนนะคะ เนี่ยค่ะอยู่คนเดียวเลยค่ะวันนี้คุณผู้ชายไม่รู้ตื่นไปไหนแล้วนะคะ เราตื่นมาก็ออกกำลังกายนิดนึงแล้วก็ทำงานบ้านเราไปค่ะทำงานบ้านเสร็จก็ ทำกับข้าวต่อค่ะตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศ รอบบ้านนะคะทะเลก็มีคลื่น ลมมาก็มีคลื่นค่ะแต่ก็ไม่แรงมากมายนะคะ มองท้องฟ้าไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าหมอกลงหนามาก ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วยังไม่มีแดดเลยค่ะ เดี๋ยวก็มืดแล้วค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวก็ จะมืดเร็วนะคะ เอามาชมกันแค่นี้นะคะ บรรยากาศเหงาเหงาเหงาของเราคนไกลบ้านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ